บนเวที
โอเคเลยนะครับปรบมือกับโอ่งอาเจ้าใหญ่ครับช่วงนี้เราพบกับทีมงานกันต่อกันแล้วกันนะฮะ
ค่ะจบลงไปแล้วนะคะกับศิลปินองค์อาเจ้าใหญ่ขอเสียงปรบมือให้ศิลปินดังของเราด้วยค่ะ และต่อเนื่องกันเลยนะคะกับการแสดงในชุดต่อไปนะคะเป็นการแสดงลูกทุ่งหมอลำนะคะซึ่งลูกทุ่งหมอลำนั้นก็เป็นการแสดงร่ายกรนะคะโดยใช้ภาษาลาวหรือภาษาอีสานในการร่ายกรค่ะซึ่งในวันนี้เราก็เชิญศิลปินนะคะชื่อดังอีกเช่นกันนะคะขอเสียงปรบมือต้อนรับพิมพ์ใจเพชรพลายชัยค่ะ
ค่ะก็ขอกราบสวัสดีค่ะท่านผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะวันนี้นะคะมาพบหลายสิ่งหลายอย่าง เป็นการประชาสัมพันธ์เชื่อม ระหว่าง ไทยลาวกัมพูชาค่ะ ก็หันเข้ามาเว้ากันเป็นภาษาอีสานบ้านเฮากันและกันเนาะนะคะวังหันกับฟังจากกัมพูชาไปแล้วนะคะมาฟังจากพิมพ์ใจบานนี่พี่น้องนะคะแดนเซอร์พิมพ์ใจบ่มีนะคะก็ขอแรงเชียร์จากท่านผู้มีเกียรตินี่แหละค่ะ เมื่อนี้นะคะ ดนตรีก็ขอแรงจากอาจารย์นักดนตรีของเข้ามาพอกันใหม่ๆล่ำแบบสดๆกันเลยนะคะอ่าลงศูนย์อีเมเนอร์ค่ะฟังพิมพ์ใจวอนแฟนกันละกันค่ะ ลาแฟ นจะจะมาหรือไม่หรือเจ้าลืมพิมพ์ใจวัดเจ้าได้น้องไม้ เบิดความรักอะไร ตัดสวัสดขาดสิ้นจดหมายน้อยบอกข่าวข่าว และขอแฟนแฟนอย่าเฝ้าเปิดนายพิมพ์ใจ พวงมาลัยแฟนแฟนใจขอบอกเคยเขื่อน และเคยแต่ละใจคิดถึงหน้าบอกเป็นกาเรือมา ละบางเวทีจนน้ำตาไหลเรียน อดน้อย ใจบ่ได้ แฟนเลยเจ้าสร้างลืม ละเมื่อไรฟ้าเค มาเคมาเค เค เค ละมือไรฟ้าคำคึมพิมพ์คนละเบิงนอจดหมายโอ้โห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  ดูแต่พวงมาลายเป็นคู่ใจ โอ้ย เมื่อยาม กุมเป็นคู่ใจโอ้โห เมื่อยามโอ้ กุมา ขอบคุณเถิดนาแฟนๆที่ยังหน้าแน่น เป็นแฟนเรื่อยมา น้องมอนพี่อูดน้องติมรักกันเปลี่ยนปียังไม่ลืมสักครา จากไปก็เพียงกายา จากไปก็เพียงกายา แต่ใจนี่นายังรักมันยืนยอง ป่าดองอีสานแดนไพรไม่เคยแลงน้ำใจหนูไม่เคยลืมเลือน ตระกูลของหนูเป็นกาน้อยในคุณค่าหนูไม่เคยแค่เชื่อม อดีตความหลังยังเตือน อดีตความหลังยังเตือนกี่ปีกี่เดือนพิมพ์ก็ยังเหมือนเดิมอ้าว เออ โอ้ยได้ชายยังเป็นเพื่อนยังคอยแต่หาสาพิมพ์พอได้ยิ้มเป็นใจกำลังใจกอบขึ้นหน้าไทยส่งเสริมตั้งแต่เริ่มอาจแผ่นลำเพื่อนบอกเกิดเกิดแรงใจปีกันให้ชาดองของใครให้เกียรติว่าพวงมาลัยที่ใครให้พิมพ์เบิ่งถึงว่าเกินกาสิ่งกันนึงเจ้าตัวก่อน จอคอนจอนจอนเกิดไปก็ราคาต้นเลือนทองลอยละลองเหมือนนกเที่ยวท้องบินจร อยู่จะก้นผิดบางนกไม่มีร่างไม่แน่ไม่ดู ตื่นเช้าก็ต้องจากคอนกับนี้แกนอนไหนเอ่ยคืนนี้ขอสุขกว่านอนชายคาพักผ่อนก่อนนะพี่เอ่ย ตะวันจับฟ้าตีทองจะคนข้าวของจากสันมันเคยสุขได้พรใดขอแฟนจงได้อยู่กินสบายอย่าจนละจนเหมือนหนูเลยอย่าจนละจนเหมือนหนูเลยเสียงเสียงหนูไก่แค่สุขีทั่วกันสุขสันต์พร้อมทรอมกันเหลือเพียงสุขสันต์พร้อมทรอมกันเอิบอิ่มฟ้านเขาพิมพ์ใหญ่น้อยสบายบางอยากะขอให้เจ้าพบสิ่งสมหวังอยากกระสุขเรื่องเรื่องสื่นมันยังมีกูสื่นมันยังมีกู อ้าว ขอบคุณค่ะ ขอบคุณสำหรับรางวัลค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณแฟนๆที่ให้การท่านผู้มีเกียรตินะคะอุตส่าห์ให้รางวัลและก็เสียงตบมือของท่านผู้มีเกียรติทุกท่านค่ะเหตุให้ศิลปินทุกท่านนะคะภาคภูมิดีใจหลายอ่ะมาฟังเป็นลำเพลินต่อกันแล้วกันที่เก่ากอาจารย์ลงศูนย์ค่ะมาฟังสาวติ๋มยิ้มบ่หวานจำได้บ่คะจำได้ขอเสียงหน่อยเร็ว ขอบคุณค่ะขอบคุณหลายๆ พอ แต่เลี้ยวเข็น นะ อย่าทำตามา สา ละคันสนใจให้รักยิ้มติมลายาสุเวน และยิ้มบ่หวานอย่าเบ้าเพื่อนเดี๋ยวติมเหมือนข้ารอมา ละอายอย่าชมสาวติม แล้วอิ่มพอโอ้ย ยำเห็นละอา เยมา อ้าว โอ้ยได้ใช้เหลียวแค่นาข้าวมาเป็นแวนเหลียวแค่นาข้าวมาเป็นแวนหรือเป็นแฟนเพื่อนบ่หรือสู่ผู้ใดส่งยิ้มให้นิดได้ยามจับบ่ได้เป็นคนงามซ้ำเสาชาวบ้านวันไอ้วันไอ้อย่าว่าละคำห่างขันเสียวกันว่าใครไปจากมองอื่นจะได้ใจไอ้ตีมว่าใครเตือนสดไปสละแวงเหมือนเซนสาวเป็นอาสาแตนยิ้มหวานสาวเป็นอาสาแตนยิ้มหวานบอกกันแล้ววิจารสาวบ้านนั่นเลยพี่จะให้จะมาตีทะเลยพี่จะให้จะมาตีทะเลยจะมาเจ้าเจ๊บ่เคยยิ้มอยู่ๆกันคุณคะคุณคะคุณคะคุณอย่าละนาร้านมือบอสงสัยแล้วใครมาก่อนจะกลับไปนอนละกอดหมอนบุญว่าจะกลับไปนอนละกอดหมอนบุญว่าสงสัยไอ้พี่กะลาไผ่ยิ้มก่อนสงสัยไอ้พี่กะลาไผ่ยิ้มก่อนโอ้มานอนคิดเป็นเห็นนาวาติขอแต่ยิ้มถูกเมื่อยามเกิดบอจะเป็นละมาย่อย่อคนคือน้องเห็นไปจองผู้สาวห้องบ้านไทยเห็นไปจองผู้สาวห้องบ้านไทยทั้งสนอกสาวในต้องแท้ไปเที่ยวมาเห็นเพียงหน้าสีมาก็ให้ยิ้มง่ายเห็นเพียงหน้าสีมาก็ให้ยิ้มง่ายน้องบ่ไก่ดอกยิ้มแพงไว้ผู้เดียวพี่เกี่ยวมากะละหน้าของติมจะซื้อไอติมหวานเย็นหลอกลวง เด็กน้อยนั่นแหละจะค่อยติดบ่วงเด็กน้อยนั่นแหละจะค่อยติดบ่วงถือว่าละช้ำสองปลาเป็นบ่วงมัดใจ ติมยากจะกิมให้ใครอย่าได้มาข้ามปรามติมเลยคุณว่ามาคุ้มมาครั้งยึดเคยจะเด็ดไปเตยไปลองเอ่ยกัญชามาแกนอเอาของฝากต่อมาแกนอเอาของฝากต่อนอบ่ขอรับไปถึงให้บ่เอา พวกเขากราบลงสาบานก็น่าสงสารสาบานเจ้าของพี่ปะหารู้ว่าสะพอและพี่งาคอหลอกลาเทวา ไปจ้างใครไปละสักขี พูดผีบอกกล่าวเทวา ยังกล้าสาบานต่อหน้าพระคำสัญญาแค่ฟ้าผ่าลงโตว่าเพียงนั้นยาแค่ฟ้าลงทะลาตายย้อนฟ้าฟ้าจะได้ใจเอตายน้ำหน้าตรงกวางยางสิได้เค็ดกินน้อยเอ้ยน้อยน้อยเอ้ยน้อยเจ้าผู้น้อยติงตีนน้อยติงตีนขั้นว่ามีสาติเสกสิบของหวานก่อนงานก็ยังได้ก่อนก็ยังได้ อ้าว อะยาวต่อจัน เดินขันเดินมาเดินขันเดินมาเวลาเลิกการกลับบ้านแต่ละผ่านหน้าห้องอาหารภัตตาคารก็เหนียวส้มตา ไม่นึกแก่และแฟนคอยไม่นึกแก่และแฟนคอยพอตาตำน้อยมานั่งฟังลามแท็กซี่แท็กซี่แฟนชา แฟนชาหาแท็กซี่คนมาหายออกรถหาเงินเร่ไป ออกรถหาเงินเร่ไปเหตุไฉนมานอกใจของเมียกินเบียร์ละภาษามาทีกินเบียร์ละภาษามาที่ออกรถให้กี่เที่ยวคนเอินบ่มีขับแท็กซี่บ่เอาทันเอางั้นคนเดือดสาสาสารับเอาไปที่เลี้ยวหลังนะพาแม่ไปทั่วเขนี้ตัวบ่ได้เอาขึ้นรถฟรีเมียแท็กซี่คนไม่แก่แฟนกระเป๋าแปะทางแฟนแปลฟรีคนบีเดี๋ยวเข็นนะตำตาไม่ทางอีหนูนั่งข้างข้างได้สลาจ้างเธอได้เมียบ่ได้รับตับจับเงินไปขาเพื่อนไฟแดงออกแข่งกินมาหาเงินได้บ่พอจิตพอใจเมียไปขายดอกไม้พอได้ข้าวสารข้าบ้านก็จะไม่ขายวันนี้ข้าบ้านก็จะไม่ขายวันนี้แท็กซี่แท็กซี่รู้ไหม ขาต้นเมียทนอยู่ไปสักสารบ้างให้เมียไม่มีกิน นั่งกับไปละเท้าแถวนั่งกับไปละเท้าแถวไต่แล้วแท็กซี่คนเก่าสั่งละเฮามาจินลาจอกสั่งละเฮามาจินลาจอกรถไม่ยอมออกบอกไม่มีเงินเปลือแต่มองอีหนูคอเจ้าชู้จะไม่รู้เลือกนะ ลูกสองเมียหนึ่งแต่งมาอย่างพูดว่าบ่ว่าบ่มีลูกเมียเสียใจน้องมองเห็นหน้านายเสียใจน้องมองเห็นหน้านายเอารถจอดอูไว้บ่มีใดขนามันลูกพี่นั้นขายแต่หนังสือพิมพ์เต็มสติมอดทนถูกจนน้ำอายขายของใดมาไล่ใครแน่พ่อได้กินได้แก่กันข้างกาไฟหาบ่ไรใส่กิ้วคิ้วซอยจิตต่อไปละของตัวสัมพ่อเพียงนั้นวันวันตาหาเงินจนคำค้าประจำบ่เอิญเงินก็บอกหา เดินคันเดินมาอ่ะ เดินคันเดินมาให้เวลาเลิกการกลับบ้านแต่ละผ่านหน้าห้องอาหารภัตตาคารก็เดี๋ยวส้มตามไม่นึกแก่และแฟนคอยไม่นึกแก่และแฟนคอยพอตาตำน้อยมานั่งฟังลาม ดูดูสิจะอยู่หรือนี้จะให้พูดพร่ำขับรถหาเงินหน้าดำขับรถหาเงินหน้าดำแอบพาตะรักภาษาน้อยสำราญข้าบ้านยางไม่ใครข้าไฟก็ยางนะพี่น้องเห็นทีอยู่ด้วยไม่นานขอลาไปอยู่อีสานขอลาไปอยู่อีสานก็ไปทำงานทำไรไทยนาลาเด้ออายใบมาให้ลาก่อนลาเด้ออายใบมาให้ลาก่อนอยู่เป็นคนเดือดร้อนตายในอีหลีซุปแดกสีน้อยใหญ่ไผวันใจคือแฟนจัดบักหวงมาละทางบ้านมาควงมาละทางบ้าน อ้าว ขอบคุณค่ะขอบคุณหลายๆนะคะโอ้โหอาจารย์นักดนตรีห้องก็พอกันนะคะ <laughs> เอามาฟังเป็นล่ำเดินก่อนแบบขอนแก่นกันแล้วกันนะคะพิมพ์ใจเองกับตอนนี้นะคะนักร้องหมอลำเอามาลองมาล่ำกันหลายหลายค่ะแฟนๆหรือว่าท่านผู้มีเกียรติบางท่านก็อาจจะเคยได้ยินกันนะคะ อ๋อ เดี๋ยวก่อนค่ะเดี๋ยวก่อน